มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ภายในมหาวิทยาลัยประกอบด้วยอาคารต่างๆ ได้แก่ อาคารอำนวยการสำหรับให้บริการด้านการศึกษา แก่นักศึกษาและการติดต่อราชการ บรรยากาศภายในที่ปลอดโปร่ง ร่มรื่น พร้อมด้วยสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ได้แก่ โรงอาหารและอาคารเรียน ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบ ไวไฟ พร้อมห้องเรียนติดตั้งเครื่องปรับอากาศ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย มีห้องสมุดเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าความรู้ และบริการคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ต และห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเรียนรู้ทดลอง และการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มีเรือนรับรองและบริการหอพักนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยที่สะดวกสบาย และยังมีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสืบสานแนวพระราชดำริ และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนผู้สนใจ นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมเพื่อการบริการจัดการประชุม การฝึกอบรมความรู้ และการบริการวิชาการ โดยให้บริการทั้งบุคคลภายในและภายนอก สร้างอนาคตอย่างมั่นใจ ที่วไลยอลงกรณ์